โอ้มาถึงร้านพี่เอกแล้วนะครับอาทิตย์นี้ พี่เอกมีปลาไซส์เล็ก 2-3 นิ้ว พอสมควร มีไซส์ใหญ่ตัวหนึ่ง
มีปลาเลยมีปลาเลยครับ
สวัสดีครับพี่เอกมีปลาใช่ไหมฮะพี่เอกว่ามีปลานะเดี๋ยวพี่เอกเอาไปเอาปลาสักครู่นะครับ อ๋อพี่เอกมาแล้ว มัวแต่ไปดูข้างๆโห แดงจังเลยอะ
มามันได้มาหน่อย
ตัวนูนก็ short body นะครับ โอ้โห พี่เอกแยกไว้3ไซส์เนาะ เป็นปลาใหญ่เลยนี่ ราคายังไงบ้างครับพี่
ใหญ่ก็มัน800
800ไซส์ใหญ่ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้สวยตาเป็นตาขาว
อ๋อเป็นปลาตาขาวด้วย
ใช่
อ๋อ อันนี้พ่อแม่พันธุ์หรือเปล่าพี่พ่อพันธุ์ไหมหรือว่าไม่ใช่ปลาเลี้ยงทั่วไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ใช่ปลาบ้าน
แล้วถ้าชุดนี้ล่ะครับ
ครับอันนี้ไม่ใช่ปลาบ้าน
อันนี้ปลาบ้านเหมือนกันปลาเลี้ยงไม่เคย test
ใช่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวใหญ่เมื่อกี้นะ
ตัวใหญ่700
700ถ้าตัวนี้ตัวแดงอะ
นี่ 800
800ตัวแดง
ใช่
พี่เอกยกขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห แข็งแรงแข็งแรง
สองดิ
ตัวนี้800เนาะ
ครับ
ขอดูตัวใหญ่อีกทีพี่ครับจับให้ดูนิดนึง
ได้ครับ
อันนี้ก็คือปลาบ้านเลี้ยงทั่วไปนะครับไม่ใช่ปลาพ่อพันธุ์อะไรเนาะไม่เคยเทส
ใช่ครับ ไม่เคยใช้ปลาบ้าน
โอเคครับแล้วตัวเล็กนี้ล่ะพี่เท่ากัน
ตอนนี้จะถูกกว่า500มันติดลอก
500 หมอมันติดรอบ
ใช่ติดลอกลงมา หัวมันได้อยู่
สรุปว่าจะมี500
ครับ
700 800
ใช่ประมาณนั้นครับ
800คือตัวแดง
ตัวเดียว
แล้วถ้าน่ะใช่พี่
รุ่นก็ประมาณ300 400
300เหรอ short body ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ขอดูตัว short นะฮะ
ก็ตัวนี้400
ตัวนี้ 400
เพิ่งตักมาใหม่นี่400 2ตัว
อ๋อมี400 2ตัว
แล้วก็เป็น300
นอกนั้น300
สายฟัน
ขอดู400 <laughs> ดูไม่ถึงต้องเข้าไปข้างในนะฮะ
นี่เป็นตาขาว
ตัวนี้ตาขาวแต่ตัวนี้ short body
ปลามาหลายบ้าน
Short ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ ขอดูว่ายน้ำหน่อยนะครับ
ได้ครับ
จึ๊บ
ยอมเลย
ตัวเล็กขู่อีก ว่ายน้ำได้นะครับยืนน้ำได้ปกติ
ไอตัวที่ตาขาวก็สวยนะ
อ๋อพี่เอกเอาตัวตาขาวมาให้ดูด้วย ผมชอบตัว short นะ อ๋อมี short 2ตัว short ตัวเล็กด้วย
หาปลาอะไรพี่ถามได้จ้า ปลาอะไรจ้า ปลาทองถามได้ที่ปลาทอง
ก็ชุดนี้300นะครับ มีอยู่3ตัวนะครับ ยกเว้นในตัวเจ้าถิ่นขู่เขานะ ก็ใน300ก็ตัว short ตัวนี้ผมชอบ ตัวนี้ก็ short นี่
ครับครับ
อันนี้เท่าไหร่นะพี่
ไอ้เล็กๆ300หมดอะครับ
300หมดเลยเนาะ
มีไอ้ชุดใหม่ที่2ตัว400แต่นี่มันน่าจะเหมือนตัวเมียครับ
เหมือนตัวเมียเหรอ ผมขอดูท่อเพศ ใกล้เคียงตัวเมียเนาะ
มันจะดูยากหน่อยเนาะบางทีมันพอหัวขึ้นเยอะแล้วบางทีมันไข่ยากแล้วเดือยมันก็ดูยาก
ฮอร์โมนตัวผู้เยอะก็เลยไข่ยาก
ประมาณนั้น
แต่ท่อก็ไม่ยื่นนะพี่ ท่อก็ไม่ยื่นตัวนี้ แต่ทรงสวยเลยอะ ทรง short body สวยนะก้ำกึ่งตัวนี้ใช่300
กำกึ่งกำกึ่ง
บาทนะครับ short ตัวนี้ แต่ผมว่าทรงก็สวยดีนะ ทรงหุ่นกลมๆเลยอะ แต่มันก็มีความใกล้เคียงตัวเมียอย่างพี่เอกว่าเนาะ
เนาะ
ใกล้เคียงตัวเมีย
มัน ผมดูแล้วมัน 70% อ่ะแต่มันก็ไม่กล้าฟันธงอ่ะ
<laughs> ไม่กล้าฟันธงแต่ก็มองไปทาง 70% เลยใช่ไหมครับ ใกล้เคียงนะใกล้เคียงตัวเมีย
อาจจะเป็นตัวเมียที่ขายยากประมาณนั้น
ฮอร์โมนตัวเมียเยอะ เฮ้ยฮอร์โมนตัวผู้เยอะ ทรงเลยคล้ายตัวผู้ ก็มีตัวนี้ก็สวยอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าพอดีว่าพี่เอกก็ว่าไม่มั่นใจเรื่องเพศเท่าไหร่ แต่ไซส์ใหญ่อะสวยเลย หาพี่เปิ้ลแล้วนะครับ
ครับวันนี้มีแต่
สวัสดีครับพี่เปิ้ล
flower horn
อ๋อ ตัวเท่าไหร่ครับพี่
ปลาผมตอนนี้ไม่ค่อยมี
กระบะนี้เท่าไหร่ครับพี่เปิ้ล
100 เดียวจ้ะ
100 เดียว
ครับ
โอ้ใช้ได้อยู่นะ100 เดียวเอง
flower horn แดงๆเลยอ่ะ ถ้ามาวันนี้ขาย100แต่ถ้ามาพรุ่งนี้ขาย80
อู้ <laughs>
ก็ทอน80 บาท
ที่ร้านเล่เดินไปไกล
เดินไปอีกประมาณ2.5 กิโลเลี้ยวซ้ายมือ
ปลาประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเข้าไปในซอย
2 นิ้วครึ่งโดยประมาณ
ครับ
ตัวละ100 บาทร้านพี่เปิ้ล
อันนี้จ้ะ
สำหรับเลี้ยงเล่นได้เลยนะครับ สบายเลย100 เดียวเองอะ่ะ มีหัวพร้อมมีมุกแดงพร้อม วันนี้พี่เปิ้ลใจดีให้100นะครับ
ครับ
พรุ่งนี้ใจดีกว่าอีกให้ 80
ครับพรุ่งนี้ให้80 บาทเพราะปลามัน drop อยู่
เพราะปลามัน drop
ใช่เพราะต้องไปลงตู้ต้องพักก่อน
มันโดนเลือกไปแล้ว มันก็โดนเลือกหัวไปด้วย
แต่ถ้า3 วัน 3 วันวันเสาร์นี่ขายได้150
<laughs> ใช้ได้อยู่ครับในราคานะตามราคาเลยนะ100 บาท
แดงๆเลยแดงๆ
ตัวนี้ ตัวเมียนะฮะ ท่อตัวเมียติดกิ๊บตัวเมีย แต่หัวตัวผู้ ในถุงนี้คืออะไรพี่
มันเป็นตัวเมียครับที่เด็ดดูนะ
ตัวเมียตัวละ100เหรอ
ท่อแม่งยื่น
โอ้ตัวเมียตัวละ100 120อ๋อ120ตัวนี้ จะไข่อยู่แล้วนี่ท่อ
เนี่ยมันไข่มารอบแล้วครับ
อ๋อไข่มาแล้วด้วย
ใช่ใช่นี่ก็เลยจะมาไล่อีกรอบ
120
จะขาย100 เดียวพอ วันนี้100 พรุ่งนี้มาเหลือ80
ใช้ได้ วันนี้100พรุ่งนี้80เหมือนเดิม
ครับ ปลามันดอก
<laughs>
เดี๋ยวกลับไปขุดก่อนปลามันหอมเลยครับ
นี่ท่านใดสนใจมาดูร้านพี่เปิ้ลได้นะครับ อยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะครับร้านพี่เปิ้ลเนี่ย
ร้านข้างในเจ๊งแล้วครับ
เฮ้ยว่าไปเห็นกำลังล้างตู้อยู่ เร็วๆนี้น่าจะมีอะไรมาลง
ไป มีลิศก็เริ่มมีปลาแล้วมีอยู่40 ตัวสวยๆเลย
<laughs> อ๋อ แสดงว่าเดี๋ยวก็มาแล้ว
ครับ จะกลับมาเหมือนเดิม
เดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิม
ต้องโกนหนวดโกนเคราก็จะได้จำหน้าได้
<laughs>
ตอนนี้ปลอมตัวมา
เออ ร้านพี่เพนก็เปิดนะครับ <laughs> ตัวล่างสวยตัวล่างสวย ตาขาว ตัวบน1,800ก็สวย F2 นะครับ พี่โอก็อยู่ ตัวนี้สวยจังเลยพี่โอ
อ๋อส่งแล้วครับ
อ๋อส่งแล้วเหรอ
ครับ
เรียบร้อยแล้วปิดการขายไปแล้ว
ครับ
เครื่องหางปิดสวยดีอะ
ครับ
มุกก็สวย
ครับลูกค้าเพิ่งจองไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาครับ
อ๋อพรุ่งนี้มารับของจองไว้แล้ว F อะไรพี่
F2 ครับ
F2 โอ้ สวยมากเลยตัวนี้ ฐานหัวยุบนะครับเนี่ยหัวใหญ่กว่านี้นะดูทรงแล้ว
ปลามาเมื่อวานครับ
อ๋อปลาเพิ่งมาเมื่อวานอ๋อ
จะตื่นครับแต่ว่าปลามันเริ่มเล่นตู้แล้วครับ
อืม
ตัวนั้นเป็น two-tone
อ่าฮะ
แล้วก็มีข้างใน
เดี๋ยวชมข้างในร้านพี่โอหน่อย
ครับผม นี่ขายไปแล้วเริ่มกระจายปลา
โอ้พี่ ตัวนี้นึกถึงอะไรนะเดี๋ยวนะ
ไตทอง
ไตทองไตทอง
ครับ
โอ้ยังมีอยู่เนาะ
หลุดมาครับ
มันหลุดมาเหรอ
ตัวนี้เจ้าของเขา test ในเน็ตแล้วไอ้ test ในนี้ครับ test เชื้อแล้วมีเชื้อเขาก็เลยเอามาให้ขายแล้วก็เขาไป ไล่ลูกต่อ
หมายถึงว่าเจ้าของอ่ะ
ตัวนี้ไป ทำกับตัวเมียแล้ว test
เทสแล้วติดแล้วมีเชื้อแล้วแล้วก็เอามาขาย
ติด ใช่ครับ ครับผมเขาก็เลย มาให้โชว์แล้วก็ขายด้วยครับ
มาโชว์พร้อมขายในตัว
ครับผม
เดี๋ยวผมพาไปชมนะ
ครับมีเชื้อครับทำติดแล้วด้วย
ปลาในตำนานนะครับไตทองนะครับหายากก็นะ ปลาลอกรุ่นแรกๆนะครับที่ว่ามีความสวยติดยอดนิยมเลย ไง จะดูก็ไม่ยอมให้ดูข้าง <laughs> นี่คือปลาดังในอดีตเลยเนาะพี่เนาะ
ครับหลุดมา
ในอดีตดังมากนะครับไตทองเนี่ย
ครับ หลุดมาครับตัวนี้
ไม่ทราบว่าพอจะบอกราคาคร่าวๆได้ไหมพี่ตอนนี้ขายเท่าไหร่
เจ้าของมีราคาในใจแล้วครับจ้าก็ต้องมาคุยกัน
ก็มาคุยกันก็อยู่ในหลักพันเนาะ
<laughs>
XXX นี่แหละ
ครับผมแต่ก็ไม่แรงหรอกครับเพราะว่าเจ้าของเขาเราผ่านให้เขาครับจ้าเจ้าของเขาตั้งราคาไว้แล้วครับ
อ๋อยังไงก็มาคุยกันได้นะครับเจ้าของพร้อมขายนะหมายถึงว่าเจ้าของตั้งราคาปลาไว้แล้วแต่ว่าใครสนใจก็มาคุยอีกทีนะฮะ
ครับผมแล้วมาคุยกันครับ
ซึ่งพี่โอก็ไม่กล้าบอกราคาเดี๋ยวให้มาคุยกับเจ้าของเอาเอง นานๆจะเจอทีนึงเลยนะครับเนี่ยไตทอง ตัวเมียลอกไข่แล้ว
ครับผม
short body อีกต่างหาก
ครับการันตีไข่แล้วครับ เพราะ F2 มันเพิ่งมาเติมครับผมจะ drop ๆหน่อย
อ๋อปลาเพิ่งมาเลยจะ drop ๆหน่อยเนาะ
ครับผมพอดี flowerhorn ใส่ปล่อย flowerhorn ก็เอาพวกนี้มาเติมครับ
ชุดนี้ก็ใช้ได้นะหัวดีเลยอ่ะ โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวขอชมข้างในต่อ วันนี้พี่ติ้งเปิดพี่เปิ้ลบอกว่าปลาใกล้มีแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาที่ชุดที่พี่เปิ้ลดิวไว้ใกล้จะมาแล้วต้องรอสักพักนะครับ ก็มาต่อกันที่ร้านพี่ติ้งเลย ด้านหน้าไหมไทยเรียงกันเลย ส่วนด้านใน ปลาวิ่งตู้โชว์ไม่มีแล้วนะครับไปแล้ว Power Horn ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ร้านพี่ติ้ง เป็น Power Horn แดงนะครับ มีมุกด้วยน่าจะเป็นชุดเดียวกันนะครับบางตัวออกแดงบางตัวออกมุกเนาะ ข้างล่างไซส์เล็กหน่อยโอ้สวยอยู่นะไซส์เล็กข้างล่าง อ๋อมีปลาใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ ตัวผู้2ตัวตัวเมีย2ตัวนะครับ โอ้ท่อเบิ่มเลยตัวเมียตัวนี้ ผมให้ชมตัวผู้ก่อน ส่วนตัวเมีย อันเนี้ยเหมือนมีเลือด ลูกเอฟอยู่นะครับ น่าจะใช่นะ นี่ไงตัวโชว์ตัววิ่ง ปลาประมาณ3นิ้วเกือบ3นิ้วนะครับเกือบ3นิ้ว ส่วนตัวนี้น่าจะ3นิ้วแล้วหัวมาเป็นลูกเลย ก็น่าจะเป็นชุดเดียวกันทั้งชุดนะครับปลาทรงเดียวกันหมดเลยแล้วก็ได้ตัวเมียมาด้วย1ตัว เขียนกำกับไว้เลยนะครับ ชุดเดียวกันหมดเลยแต่ในชุดนี้จะมีไหมไทยปนมาด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ